เรกิหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงชีวิตหนูแค่เรื่องนี้เลย
อืม
พอขึ้นสองเนี่ย พลังงานเราแก่กล้ามากขึ้น อ่ะเราเราเรียนรู้ลึกขึ้นแอบเป็นระดับผู้ช่วย master ทึกทักเอาเอง ก็เลยแบบมาค่ะฮาวมาก รู้สึกว่าตัวเองอีโก้สูงมากตอนนั้น <laughs> เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งที่สองที่ที่เป็น process ว่าเราต้องรู้อะว่าอันเนี้ยคืออีโก้ที่ไม่ดีของเรา
อืม
อ่าแต่ตอนนั้นหนูยังไม่รู้นะว่าวิธีจัดการอีโก้คืออะไรหนูทำได้แค่มาล้วงลึกอารมณ์ตัวเองอย่างเดียวว่าโอเคอันเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของสภาวะอารมณ์ที่เราเริ่มติดขัดมาตั้งแต่ตอนนั้นและทำให้ความคิดของเราเปลี่ยนและเราก็เลยเชื่อว่าเราเป็นแบบนั้นอ่าหนูแชร์ประสบการณ์อันหนึงของหนูก็ได้ว่าหนูเคยไปเรกิสองเรกิสองตัวเองเนี่ยแหละตรงหัวใจแล้วไปเจออะไรนะสิบสี่ปีที่แล้วของตัวเอง
อืม
มั้งนะจำไม่ได้แล้วด้วยเออแต่แต่ถ้ามาแชร์แชร์ได้ว่าเจอของอดีตตัวเองสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยแหละเป็น emotional ที่ติดที่ยึดไว้มากๆแล้วมันส่งผลไปถึง mental แล้วก็ส่งผลมาที่ร่างกายเลยก็คือส่งผลมาที่พฤติกรรมอืม
อืม
ก็คือหนูรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าความคิดหนูก็เลยคิดเองว่าถ้าเธอคิดว่าเธอไม่มีคุณค่าเธอต้องพูดเสียงดัง
อืม
อ่าคือมันเป็นกระบวนการความคิดของเด็กอะค่ะที่ณตอนนั้นเราต้องการการยอมรับจากสังคมอะเนาะถ้าย้อนไปสิบกว่าปีที่แล้วหนูก็สิบสี่สิบห้าค่ะพี่ฟ้า
อืมก็ยังเป็นวัยที่แบบ
เออ เราต้องได้รับการยอมรับอะ
ค้นหาตัวเองอ่ะเออ
ใช่ เราอยากได้รับการยอมรับแต่พอคนอื่นเขาก็ค้นหาเหมือนกันนึกออกปะแต่คนเนี้ยอาจจะหน้าตาสวยกว่าเราหุ่นดีกว่าเราเขาก็ได้รับความชื่นชมส่วนเราที่เป็นสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งที่เรียนอยู่ในโรงเรียนหญิงล้วนกรุงเทพมหานครนะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่มีคนสนใจเราเลยงั้นเราต้องทำยังไงให้เราเด่นขึ้นมาอ่างั้นเราก็พูดเสียงดังสิก็เลยมาค้นพบว่าเฮ้ยเรกิสองเนี่ยแหละ จุดที่ทำให้เราพูดดังพูดเร็วแล้วพูดไม่แคร์สายตาใครอ่ะมาจากช่วงเวลานั้นที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า
อืม
เออแต่หนูก็คิดว่าพี่ฟ้าที่รู้จักหนูมาสักประมาณสองถึงสามปีอ่ะก็น่าจะรู้อะว่าหนูอะเปลี่ยนวิธีพูดไปเยอะมากๆเลยอะ
อืม
คือตอนเนี้ยพูดช้าลงมากจากแต่ก่อนหนูพูดเร็วกว่านี้เนาะตอนที่เรารู้จักกันแรกๆอะหนูพูดเร็วนะอืม
อืม
น่ะก็เลยดีท็อกไปเรื่อยๆดังนั้นแล้วเรกิสองเนี่ยหนูก็จะมาเข้าใจเรื่องความกลัวของตัวเองเยอะเช่นกลัวไม่มีเงินเนี่ยโอ้อันนี้เป็นปัญหาของทุกคน
จริงจริงจริง
<laughs> ทุกคนจะกลัวสิ่งนี้และแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือหนูหนูก็จะแบบฉันกลัวไม่มีเงินโอ้ยฉันประสาทฉันหัวระเบิดตึม
จริงนะแต่ว่าพอมาย้อนคิดเราก็จะรู้ว่ามันเป็นปัญหาที่แบบณตอนนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่ เออ แล้วแต่แต่ตอนนั้นน่ะหนูยังไม่ได้จัดการหนูไม่รู้ลึกใช้คำว่ายังไม่รู้ลึกรู้แค่ว่าเรากลัวเงินหมด ทั้งๆที่ในบัญชีอ่ะมีอยู่ประมาณหนึ่งพันบาทนะถึงแม้ว่าหนึ่งพันบาทมันจะดูน้อยก็เถอะเออแต่ถ้าเรากินข้าวราดแกงอ่ะจานละสี่สิบห้าสิบอ่ะมันก็อยู่ได้เป็นวันนะ
อืม อื
อ่าแต่ณตอนนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าโหหลักพันน้อยมาก
ม อืม
จนจนอันเนี้ยมีอยู่เหตุการณ์มีอยู่วันหนึ่งอ่ะมีเพื่อนคนหนึ่งเปิดแชร์เลขบัญชีของเขาในเงินของเขาอ่ะมีเลขแค่หลักสิบ
ฮะ
เออ แล้วเขาแบบเป็นสายวาดเหมือนกันไงหนูก็แบบ
อืม
มีหลักสิบหนู เออ เขายังหัวเราะเลยอ่ะเขายังอยู่ต่อได้เลยอ่ะเรามีเงินตั้งหลักพันอ่ะทำไมเราอยู่ต่อไม่ได้วะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ถูกพี่ฟ้าถูกเพลงนั้นมันขึ้นมาดิ หนูก็เลยอ่ะโอเคงั้นเรา มาปรับ mindset ของตัวเองใหม่หนูก็เลยทำการเรกิตัวเองก็คือจัดการเรื่องความกลัวลงอ่าอาจจะเป็นความกลัวหลักๆเช่นไม่กล้าออกจาก safe zone ไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าพูดความรู้สึกของตัวเองแบบตรงไปตรงมาเนี่ยจะอยู่ในเรกิสองหมดเลย